สวัสดีค่ะ Extern อิสราพร เสวตวิวัฒน์ 6002176 ค่ะ
สวัสดีค่ะ Extern จีนาเตชาทวีวัน 6002061 ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอเรื่อง Antibiotics for Appendicitis นะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่าการรักษา appendicitis เนี่ย เราจะใช้ antibiotics ดี หรือว่าจะใช้การผ่าตัดดีนะคะ content ในวันนี้ก็จะมี 3 หัวข้อค่ะ หัวข้อแรกก็จะเป็นการนำเสนอ evidence ต่างๆ ที่หามาเพื่อ support ในการรักษาทั้งสองรูปแบบนะคะ ในข้อที่ 2 ก็จะเป็นการสรุป evidence ที่เราหามาค่ะ สุดท้ายก็จะดูกันว่าถ้าเกิดในช่วงโควิด pandemic เนี่ย เราจะ ใช้กลยุทธ์อะไรในการรักษา appendicitis ได้บ้างนะคะ
ค่ะก็สำหรับอันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่า appendectomy เนี่ยเป็น gold standard ในการรักษา appendicitis นะคะ ก็ จะมีงานวิจัยว่า บางทีเนี่ยก็จะมีการใช้ antibiotic ในการรักษา ซึ่งเขาก็มีการวิจัยมาว่า antibiotic เนี่ยก็สามารถรักษาได้เหมือนกันนะคะ แถมปลอดภัยแล้วก็ effective ด้วยนะคะ ทีนี้เราก็จะมา discuss กันว่า ตกลงมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะ ค่ะสำหรับงานวิจัยที่เราจะมา discuss กันนะอันสนับสนุนก่อนก็คือเป็นของ New England Journal of Medicine นะคะ งานวิจัยนี้จัดขึ้นในปี 2020 นะคะ เป็น RCT เทียบระหว่างคนที่ใช้ antibiotic ในการรักษา เทียบกับคนที่ใช้ appendectomy ในการรักษานะคะ งานวิจัยชิ้นนี้นะคะ เราก็จะมีการวัดผลอยู่ 2 step นะคะ step แรกก็คือเป็นการวัดผลหลังจากการรักษาด้วย antibiotic 10 วัน เทียบกับคนที่ทำ appendectomy ไปเลยนะคะ ซึ่งวัดผลในวันที่ 30 นะคะ โดยใช้ EQ5D score นะคะ หรือว่า European Quality of Life 5 Dimension Questionnaire นะคะ ก็จะมีสกอร์อยู่ 0 ถึง 1 นะคะ ถ้ายิ่งสกอร์ยิ่งมากแสดงว่าผลการรักษาดีค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เทียบนะคะ ก็คือเทียบในการรักษาเนี่ยประมาณ 90 วันว่ามีใครที่มี complication เกิดขึ้นไหมนะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยผลสรุปของ paper นี้นะคะ ก็ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาค้นพบว่า antibiotic นะคะ เมื่อเทียบกับการรักษาด้วย appendectomy เนี่ยมันก็ ใน 30 วันแรกเนี่ยผลการรักษาไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ ก็คือรักษาได้ พอๆกัน ใน point ที่ 2 เนี่ย ก็คือ antibiotic ในกลุ่มที่ใช้ antibiotic เนี่ยมี 29% นะคะ ที่ต้องกลับมาทำ appendectomy ใหม่ใน 90 วันค่ะ ซึ่งในคนกลุ่มนี้ก็จะมีคนที่มี appendicolith แล้วก็คนที่ไม่มี appendicolith เนาะ ในคนที่มี appendicolith เนี่ยพบว่า 41% ต้องกลับมาทำ appendectomy ค่ะ ส่วนคนที่ไม่มี appendicolith เนี่ยพบว่า 25% นะคะ ถึงกลับมาทำ appendectomy ก็คือสรุปได้ว่าคนที่มี appendicolith เนี่ยเขาจะมีความเสี่ยงสูงที่ต้องกลับมารักษาด้วยการผ่าตัดมากกว่าคนที่ไม่มี appendicolith ค่ะ paper ที่ 2 ที่หามานะคะ เป็น paper ที่วิจัยในปี 2012 นะคะ เป็น Meta Analysis ของ RCT เทียบคนที่ใช้ antibiotic และก็ appendectomy เหมือนกัน แต่ว่าในกลุ่มเนี้ยก็จะเป็นคิดพิจารณาแค่ในกลุ่ม uncomplicated appendicitis เท่านั้นก็คือกลุ่มที่ไม่มี abscess หรือ phlegmon นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานวิจัยนะคะ โดยสรุปแล้วเนี่ยงานวิจัยชิ้นเนี้ยเขาก็บอกว่าในกลุ่มที่ใช้ antibiotic ในการรักษาเนี่ยพบว่าเกิด complication เนี่ยน้อยกว่าคนที่รักษาด้วยการผ่าตัด นอกจากนี้เนี่ยยังพบว่ามีสกอร์เรื่อง pain เนี่ยเรื่อง pain control ในกลุ่มที่ใช้ antibiotic ก็ pain น้อยกว่า นอกจากนี้ก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลน้อยใช้เวลาในโรงพยาบาลน้อยกว่ากลับบ้านเร็วกว่าด้วย แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคนก็คิดว่ามีผลการรักษาของappendectomy เนี่ยค่อนข้างได้ผลดีกว่าในภาพรวมนะคะ ถึงแม้ว่าการใช้antibiotic เนี่ยมันจะ pain น้อยกว่า complication น้อยกว่าก็ตาม
ต่อไปเป็นงานวิจัยในลักษณะของ RCT นะคะในปี 2018 เป็นงานวิจัยที่ลง American Journal of Surgery ค่ะ งานวิจัยนี้ได้นำงานวิจัยอื่นๆ อีก 9 ชิ้นงานเนี่ยมารวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็จะพบว่า appendectomy เนี่ยยังคงเป็นแนวทางการรักษาที่ดีที่สุดใน uncomplicated appendicitis เนื่องจากการใช้ antibiotic เนี่ยมีโอกาสที่จะรักษาแล้วล้มเหลวถึง 12-32% และมีโอกาส recurrent ถึง 18-12 18.2%ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมี complication จากการรักษาน้อยกว่าการผ่าตัดถึง 18.2%เช่นกันก็ตามนะคะ งานวิจัยต่อไปค่ะ ก็เป็น RCT เหมือนกันจัดทำในปีเดียวกันในปี 2018 นะคะ เขาก็เอา antibiotic treatment กับ appendectomy เนี่ยมาเทียบกันในการรักษา uncomplicated acute appendicitis เหมือนกันทั้งผู้ใหญ่และเด็ก ซึ่งงานวิจัยนี้พบว่าการผ่าตัดนั้นเนี่ยยังดีกว่าการใช้ยา antibiotic เหมือนกันค่ะ เนื่องจากการผ่าตัดเนี่ยมีผลทำให้เกิดการรักษาที่ประสบความสำเร็จแบบที่ไม่เกิด complication ด้วยนะคะ มากกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงเมื่อดูจาก one year follow up ในขณะที่การให้ยานั้นเนี่ยจะทำให้การรักษานั้นนะไม่ประสบความสำเร็จถึง 8.5%แล้วก็มี recurrent rate ใน 1 ปีเนี่ยถึง 19.2%ค่ะ อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ได้มีหลักฐานว่าการให้ยานั้นเนี่ยจะทำให้เกิด bowel perforation มากขึ้นแต่อย่างใดนะคะ สุดท้ายเป็นงานวิจัยที่ลง JAMA ค่ะ อันนี้จะเก็บ ผลการรักษา 7 ปีโดยวัดจากความพึงพอใจของคนไข้นะคะ ระหว่างคนที่ได้รับยาและคนที่ผ่าตัด เขาก็พบว่าทั้งคนที่ได้รับยาหรือคนที่จะผ่าตัดเองก็ตาม ถ้าการรักษานั้นเนี่ยประสบความสำเร็จ ทั้งสองกลุ่มนี้มีความพึงพอใจในการรักษาเท่ากันค่ะ แต่ว่าจะมีกลุ่มที่ได้รับยาและแต่ว่าต้องแบบเหมือนกับต้อง กลับมาผ่าตัดนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเดียวที่จะไม่ได้แบบพึงพอใจในการรักษา
ค่ะทีนี้เราก็ มาดูกันว่า antibiotic เนี้ย ควรใช้หรือสามารถใช้ได้ในการรักษาคนที่เป็น appendicitis แทนการรักษาด้วยการผ่าตัดไหม จากงานวิจัยที่เราดูกันมาเมื่อกี้ค่ะ เราก็เลยคิดว่า โอเคเราสามารถพิจารณาให้ antibiotic เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษานะคะ แต่คิดว่าควรรักษาในกลุ่มของ uncomplicated appendicitis มากกว่าค่ะ เพราะว่า คนที่มี complicated appendicitis หรือว่ามี phlegmon มี abscess หรือว่ามี appendicolith แบบนี้ค่ะ มันก็จะมีโอกาสสูงที่จะต้องกลับมาผ่าตัดใหม่นะคะ ก็เลยคิดว่าในคนกลุ่มที่เป็น complicated เนี่ยควรให้การรักษาเป็น appendectomy อยู่นะคะ ส่วนในคนที่เป็น uncomplicated เนี่ยก็สามารถพิจารณาให้ antibiotic ได้ แต่ก็ต้องบอกคนไข้ด้วยนะคะว่าการรักษาด้วย antibiotic เนี่ยมัน ไม่ได้รักษาได้ 100% นะ มันก็จะมีโอกาสกลับมา รักษาใหม่ด้วยการผ่าตัดอีก ถ้าคนไข้ยอมรับได้ก็อาจจะให้เป็น หนึ่งในตัวเลือกในการรักษานะคะ
ข้อสุดท้ายนะคะ เราก็จะดูกันว่าในโควิด pandemic เนี่ยกับ วัคซีนโควิดต่างๆเนี่ยส่งผลกับการรักษา appendicitis ยังไงบ้างนะคะ ก็มาดูกันก่อนที่งานวิจัยค่ะ งานวิจัยแรกเนี่ยเขาเป็นการเก็บ ผล การรักษาต่างๆเนี่ยมาจากหลายๆ center นะคะ ซึ่งเขา พบว่าการรักษาด้วยยาเนี่ยมันทำให้ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยสั้นลง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจใน pandemic อย่างนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นงานวิจัยจากทางเกาหลีค่ะ อันนี้คือเขาเก็บเป็น retrospective review นะคะ ตั้งแต่เริ่มมีโควิดเลย เขาก็มองว่า เนี่ยตอนที่มันมีโควิดอ่ะ มันทำให้ประชาชนหรือคนไข้เนี่ย ยื้อเวลาที่จะมาโรงพยาบาลเนี่ยนานขึ้น เพราะว่าคนก็คือกลัวโควิดอะค่ะ นอกจากนี้ โรงพยาบาลเองเนี่ยก็ต้องแบบ มี มีการคัดกรองโควิดด้วยอะไรด้วยก็ทำให้ระยะการรักษาเนี่ยมันเสียเวลาตรงนี้ไป ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก่อให้เกิด complication เคสที่เกิด complication appendicitis เนี่ยมากขึ้น ค่ะ งานวิจัยอันสุดท้ายก็คือเป็นการดูว่าวัคซีนเนี่ย อันนี้ทำในเดนมาร์กนะคะ ก็คือดูว่าวัคซีนเนี่ยมันส่งผลกับโรค appendicitis ยังไงหรือไม่ ซึ่งเป็น cohort study แล้วก็พอเก็บผลออกมาแล้วเนี่ย ก็พบว่าวัคซีนโควิดนะคะ ไม่ได้ทำให้ appendicitis เนี่ยมันดีขึ้นหรือแย่ลงแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นในการตอบคำถามข้อที่ 3 นะคะว่าโควิดหรือว่าวัคซีนเนี่ยมันส่งผลยังไงบ้าง แล้วเรามีวิธีจัดการอย่างไรดีนะคะ เราก็จะขอตอบเป็น 2 ประเด็นก็คือเป็นประเด็นของวัคซีน แล้วก็ประเด็นของเรื่องการ management นะคะ เรื่องการ management เนี่ยมองว่า คือควรที่จะมีระบบจัดการ ที่จะ detect เชื้อโควิดได้อย่างรวดเร็ว เช่น rapid PCR ในทุกๆโรงพยาบาล เพื่อทำให้การ flow ของการจัดการ management ในคนไข้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยลด complication ที่จะเกิดขึ้นด้วย ส่วนเรื่องวัคซีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ คือรัฐบาลเนี่ยก็คือควรจะแจกจ่ายวัคซีนออกไปให้ครอบคลุม ประชาชนในประเทศ เพื่อที่ทำให้ประชาชนที่ติดโควิดเนี่ยมี อาการที่น้อยลงไม่ได้แย่แบบเหมือนก่อนที่จะได้รับวัคซีน แล้วก็ทำให้การแพร่กระจายของเชื้อเนี่ยลดลงเพื่อทำให้สถานการณ์โดยรวมมันดีขึ้น ตรงนี้ก็จะส่งผลให้ ประชาชนเนี่ยหรือคนไข้กล้าที่จะมาโรงพยาบาลได้เร็วขึ้นนะคะ ค่ะ
ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หยุดยังไงอะ
ก็เมื่อกี้หยุดยังไงวะอ่ะ